ทำไมอ่ะ
สวัสดีครับ เรามาดูวิธีการเปลี่ยนแบตนะครับ ในส่วนของไอตัว Samsung นะครับ A7 นะครับ ตัวนี้นะฮะ รุ่นนี้จะต้องแกะในส่วนของหน้าจออย่างเดียวนะครับ ไม่สามารถแกะด้านหลังได้นะครับ รุ่นนี้นะครับ เรามาดูวิธีการแกะกันนะครับ เริ่มจากหาตัดเอาพลาสติกนะครับ ที่เป็นใสๆบางๆนะครับ
แป๊บนึงนะพี่เพิ่ม
ตัดเอาเลยนะครับ
จ๋า
แป๊บนึง
ไม่เกรงใจนะ
น้าเป็นสุภาพบุรุษ
หยิบเอาเลยนะครับ
ไม่ไม่ต้องร้านนี้ไปได้ไหม
จากนั้นนะครับ
เนี่ย
สิ่งที่เราต้องแกะนะฮะระวังด้านบนก็คือด้านบนนะจะมีแพรนะครับ
น้องเพื่อนหนูเองอ่ะ
แพรจออยู่ด้านบนตรงมุมนี้นะครับ
มันเป็นเพื่อนหนูเอง
แล้วก็ด้านล่างจะมีแพรย้อนกลับกับแพร
มันเป็นเพื่อนหนูเอง
ฟังก์ชันกับย้อนกลับนะครับ เรามาเริ่มจากด้านบนนะฮะ
รุ่น
ดูพี่มาละ
รุ่น
ถ้าเราสอดได้นะครับ ให้เราสอดตรงนี้ลงไปก่อน พอสอดปุ๊บนะครับ เวลาเราหยอดน้ำยาเราต้องระวังกล้องด้วยนะฮะ
ไม่ได้หรอไหม
มันได้หมดนะ
เลื่อนไปก่อนนะครับเลื่อนไปก่อนหน่อยนึง
ไม่ได้ก็เขียน
อย่าให้มันโดนกล้องนะฮะ จากนั้นหยอดน้ำยาลงไป
เลยเยอะ
นะฮะ มันจะไหลลงมาข้างล่างนะครับ เราเอียงเครื่องไว้นะฮะ มันจะไหลลงมาด้านล่างนะครับ พอไหลลงมาด้านล่างนะครับ เราจะ นี่นะ เห็นไหมครับ มันจะน้ำยามันจะไปละลายนะฮะ แล้วก็ ให้เราเฉียงนิดนึงนะ แล้วก็มาตอนนี้ ค่อยๆสอดลงไปนะครับ เดี๋ยวอย่าบังคับมันนะครับ เพราะว่าจอมัน ค่อนข้างบางนะครับ รุ่นนี้ ไม่ต้องกลัวนะครับ บางคนแบบมือใหม่นะครับ กลัวว่าแกะแล้วจอแตกนะ
ผมเนี่ย ใช่ผมก็มุดไปมุดมานั่นแหละ
จากนั้นนะครับ จากนั้นก็ เราก็
ของลุงโอ
ค่ะ แล้วของพี่ริชาร์ดอ่ะ
หยอดลงไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวดิทีละคนที่
อันนี้ของใคร
ของพี่โอ
พี่โอมหมดเลย
เออ
หยอดลงไปนะครับ
ลงเลยกันก็นึง
เอาของพี่ริชาร์ดยังไม่มาใช่ไหม
ยังคือเจ้าคนที่หู
ไปจัดการไปจัดการไหม
ที่ก็ยังโทรอยู่นี่
เห็นไหมครับ จากนั้นก็พอเราสอดลงไปได้นะครับ ให้เราวิ่งเลยนะ ค่อยๆนะ ไม่ต้องปิดเครื่องนะครับ เปิดจอไว้นะครับ ถ้าปิดนะครับ เราจะมองไม่เห็นว่าจุดที่ จอมันจะแตก เรามองไม่เห็นนะครับ ถ้ามันใกล้ ถ้ามันกดดันมากเราก็ไม่ต้องเลื่อนไปนะครับ
เดี๋ยวลองโทร
เดี๋ยวจอมันจะแตก
จำเบอร์ตัวเองได้ไหมคะขึ้นนะขึ้นนะ
เห็นไหมครับ
ลงท้ายด้วย9859เนาะ
ได้จ้ะ
เร็ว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 โอเคเรียบร้อย
นะฮะ
พี่ทำค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
ลูกอ่ะ
พี่ทำเท่าไหร่
คลิปพี่เขาร้อยเดียวก็พอ
ร้อยเดียวก็พอจ้า ร้อนนะ
เห็นไหมครับ ให้เราระวังในส่วนท้ายนะครับ
พี่เพิ่งอันนี้รหัสเลย
ทำไม
ส่วนท้ายนะ
นี่
เพราะว่าระวังในส่วนท้ายเพราะอะไรนะครับ ส่วนท้ายตรงนี้นะเพราะว่าตัวส่วนท้ายเนี่ย
มีไหมไม่มีไม่เป็นไร ก็เทปไว้ที่เทป
จะมีในส่วนของนะครับ ตัวแพรนะครับแพรย้อนกลับให้เราระวังมากๆนะครับ
อายุนั่งลง
ถ้าขาดเราจะได้เปลี่ยนทั้งชุดแพรตูดชาร์จนะครับ
มันมองไม่เห็น
เว่นไปด้วยกันไหม
สวัสดีคุณยายยังสวัสดีครับก่อน
อ่าคุณยายด้วย
ครับโอเค
คือสำคัญนะครับสำคัญเลยนะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ค่ะ ถามก็ได้
ครับ ให้เรามินๆนะฮะนิดๆเดียวนะฮะแล้วก็ไล่มานะ
จะได้ดูสี แต่สีแดงมันสวยอยู่แล้วแหละ
แล้วพี่จะไปซื้อร้านเฮียจางเลยนะต้มของ
ไม่ยากครับ ค่อยๆสอดดูนะครับ ส่องดูด้วยนะครับ
อ๋อแม่รับซื้อโทร
ให้เราส่องดูว่ามันโดนแพรไหมนะครับ ถ้ามันโดนแพร อย่าฝืนนะครับ อย่าฝืนลงไปนะ ส่องดูด้วยนะครับ
รหัสหน้าจอ
ไม่ว่าท่านจะเปลี่ยนตูดชาร์จ หรือว่าเปลี่ยนแบตเปลี่ยนอะไรนะครับ จะต้องใช้หลักการในการแกะจออย่างนี้ก่อนนะครับ ท่านถึงจะเข้าไปเปลี่ยนอุปกรณ์ด้านในได้
อันนี้ไม่เหมือนล้มเหรอ
นะ ก็ค่อยๆนะครับ แล้วก็หยอดน้ำยา อย่าหยอดเยอะนะครับ ค่อยๆหยอดนิดเดียวนะ ไหลลงไป
แกนไปที่ใช่ไหม แกนไม่ต่างไม่ใช่
เป็นการขายดีอยู่ในการ
ขายมันลงตรง
นะ เราอย่ารีบนะครับ เพราะว่าถ้าใจร้อนอย่าทำนะครับ
ไปเสร็จ
เห็นไหมครับ มันจะมีแพรอยู่มันจะติดนะฮะ
มีเทียบไหมมีกี่ตัว ไว้หกไว้หก
เราค่อยๆส่องดูแล้วก็ค่อยๆ
ที่ทำไงต่อ
ค่อยๆดูก่อนนะครับ อย่าเพิ่งงัดขึ้นมานะ เดี๋ยวมันขาดนะครับ
ไปแล้ว
ฟังไม่รู้นะ
เบอร์พี่ตา ไปแล้ว
ไปจัดการมาด้วยนะ
ฮะ
ไปจัดการมาด้วย
เฮ้ยใจเย็นดิพี่ก็พูดอยู่
บอกพี่เหรอ
พูดอยู่นี่ทางเฮียสิ
อะไรพูดไหน
ที่ร้านอ่ะ
เราก็ส่องดูก่อนนะครับ ว่ามันมีชั้นไหมนะครับ ถ้ามันผิดชั้นเราจะ
คนเยอะ
เพิ่งฝืนลงไปนะ มันจะมีชั้นของมันอยู่นะ ใจเย็นๆนะครับ ไม่ต้องรีบนะ
ไม่เห็นที่ไหนเบอร์เลย ไม่โชว์เลย มีไหมล่ะ ตอบมายัง
กำลังถามน้องอยู่ อะไรวะ เครื่องใครอ่ะ
ไม่รู้ค่ะ
อันนี้เครื่องพี่ตกใจหมด
ทำไมนะครับผมบอกว่าอย่าหยอดน้ำยาลงไปเยอะนะครับถ้าหยอดน้ำยาลงไปเยอะนะครับเดี๋ยวน้ำยามันจะไหลลงมาแล้วมาโดนกล้องข้างล่างนะโดนกล้องด้านล่างนะ
มันปิ้งเลยไหม
ไม่
จะทำให้ น้ำยานั้นไหลเข้ากล้องนะครับต้องเป็นจุดที่ต้องระวังนะ
เชื่อไหมไอโฟน6ไอที่เล้งเปลี่ยนจอให้พี่อ่ะ
เราก็สอดดูแล้วก็ส่องดูนะครับว่ามันติดตรงไหนนะครับ
มุมแบบลูกค้ามันเขาย้าย พี่มานั่งใส่แล้วก็ใส่ไม่เป็น
ก็นี่ครับนะ
ลูกค้าทักมาหาพี่กล้องหน้าไม่ติดอะพี่น้องก็ต้องซ่อมเองนะพี่รับประกันเปลี่ยนแบตกับเปลี่ยนจอพี่ไม่รับประกันกล้อง งงชิบหายเลย
เราลองส่องดูก่อน
แล้วไม่พูดถึงเงินที่ค้างอีก300เลยนะเด็กน้อย
งานมันไม่จบจะพูดยาก
อย่าให้ ผิดชั้นนะครับ
น็อตมันหลุดหมดทั้งเครื่องเลยพี่งง
อย่างนี้มันจะมีชั้นของมันนะ
พอแกะมามันแกะมาเฉย
นะครับ
รู้เรื่องอะไร กระจกแตกยังเสียเลย
โอเคนะครับ จะมียางกาวยางดีครับก็ดึงออก
มีกี่ตัวทำกี่ตัวไปเอามาเลยมาจะได้ทำให้ทีเดียว ส่งทีละตัวมันไม่เสร็จมันไม่จบกันเจ้าๆไป
พอเปิดขึ้นมานะครับพอเปิดขึ้นมาเสร็จแล้วก็ ปิดเครื่องนะครับตอนนี้นะ
ถ้าจะทำพี่ไปซื้อมาเลยแล้วก็มีตัวไหนก็ทิ้งของไว้
ให้ทำการปิดเครื่องนะครับ
แล้วก็มารอรับกลับทีเดียวแล้วก็เอารหัสเอาอะไรมาให้เขา
รอเครื่องดับนะครับ
ส่งทีละตัวเดี๋ยวมันไปงานคนอื่นไม่ได้
แค่นี้พอแหละสองตัวพอแหละ
แล้วตัวนั้นไม่ทำตัวนั้นจอเขา
รอเครื่องดับก่อนนะครับรอเครื่องดับก่อน
ฮะ
บอกไอ้จอแพงหรือเปล่า
เออแต่แป๊บนึงไปกดตังค์ก่อนซื้อจอ
ไปจัดการมาให้เรียบร้อย มันจะได้ ของก็วางไว้นี่ก็ได้ไม่เป็นไรหรอก จะได้จัดการที่พี่ก่อนเลย
พอเครื่องดับเราก็มายกขึ้นนะครับประมาณนะก็สะกิดแพรนะ เห็นไหมครับมันจะโดนด้านหลังจอนิดนึงนะ แล้วก็ตัวปุ่มโฮมนะครับ ปุ่มโฮมให้เราติดโฮมไว้หน่อย ติดไปอย่างนี้นะติดไว้อย่างนี้เลยเวลาเราลงจะได้ง่ายนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ตัวน็อต ก็มาแกะออกได้เลยนะครับ
ค่ะพี่โอ เอามาแล้วค่ะพี่เพิ่งถึงมาแล้วก็เอาของมาให้แล้ว มันก็เอาของมันมาให้แล้ว
โอเคนะครับ
อ่ะแล้วพี่โอรอไหนเนี่ย ไปจอดในวัดก็ได้ โอเคเดี๋ยวเร่งมือให้พี่ จ้าป่ะ จ้าค่ะ
จากนั้นนะครับพอเราไขน็อตเสร็จทั้งหมดนะครับเราก็ถอดซิมออก นะครับ จากนั้นนะครับ ไปยืมพลิกนะ จากนั้นนะครับพอเราแกะแล้วนะฮะเราแกะจากด้านบนนะฮะแกะจากด้านบนตรงนี้นะมุมนี้ แล้วก็มาสะกิดมุมล่างนะครับ เพราะว่าอย่างงัดแรงนะครับฝั่งตรงซ้ายจะเป็นบอร์ดนะบอร์ดของตัวเครื่องนะ
ไปซื้อของอยู่ แกเดินซื้อทีละจอแกบ่นจริง
อ้าว
บอกไปซื้อมาเลยทีเดียวได้ทำทีเดียว
เพื่อนก็เยอะดี
โอเคนะครับเราจะงัดจากด้านบนนะ
โป่งเลยนะเนี่ย
เพราะส่วนอื่นงัดไม่ได้เลยนะครับก็จะฝั่งซ้ายฝั่งขวามือก็เป็นบอร์ดนะครับฝั่งนี้
โป่งได้
เห็นอย่างนั้นนี่รวยนะ
ก็เดี๋ยวโดนแบตโดนพวกโฮมพวกนี้นะ
ฮะ
รวยนะ
เราต้อง
อ๋อ
เช็คดีๆนะ
ดูข้างนอกนี่ดูไม่ออก
เราอย่ามองคนที่ภายนอก
ต้องดูจากข้างใน
จากนั้นนะครับก็
จริงอ่ะมันก็จะได้เห็นนะ
อืม
งัดแบตออกเลยนะครับ
ชอบ
โอเคนะครับ
อย่างเงี้ย
ต้องดูข้างใน
ใช่เราต้องดูข้างในเราไม่ดูข้างนอก
ใช่เราอย่าดูข้างนอกเดี๋ยวคนอื่นเห็น
เอาอย่างนั้นพรุ่งนี้ไปดีกว่านครปฐม น้องใหม่พูดอย่างนี้พรุ่งนี้ต้องไปแล้ว
ไปไหนอะ
นครปฐม
จาก
ไปทำอะไร
ไปดูข้างใน
นั้นนะครับเราก็
ดูอะไรข้างใน
อ้าว
ปาดออกนะ
น้องใหม่บอกไม่ให้ดูข้างนอกเราก็ต้องไปดูข้างใน เราต้องดูข้างใน
จากนั้นนะครับให้เรา
ไปเที่ยวหน่อยน้องใหม่เอ้ยเวลาเหลือน้อยแล้วมันไม่เหมือนน้องใหม่เนี่ยอายุยังน้อย
ไม่เคยได้เที่ยวกับเขาหรอก
ก็อายุยังน้อยเนาะ
เนี่ยนะครับ
แต่นี่แหละอายุเหลือน้อย <laughs> มีโอกาสมันต้องไป
จากนั้นนะครับให้เรานะ กรีดนี้ออกหน่อยหนึ่งนะ
หนูไม่ชอบเที่ยวหนูต้องเปลือง
อ้าว
พอดีอันเล็กมาหมดนะครับ
เออ ไม่ชอบอะไรอ่ะ อืม ก็ต้องบ้างแหละมีบ้าง
ล็อกทำการล็อกแบตไว้นะ
เมื่อเขาไม่เคยพาไปไหน เล่นเลย
อ๋อถึงว่าถึงไม่ชอบเที่ยวไง
มันเปลืองเพราะหนูไปคนเดียว
จากนั้นเอาแบตมาใส่นะครับแบตใหม่ของเรานะครับ
อ๋อเปลืองเรา เอาง่ายๆเราเลี้ยง
เปลืองไหม
กดลงไปก่อนนะครับกดขั้วลงไปแล้ว
เออทำไมอยากได้แบบนี้บ้าง
จัดทรงนะครับจัดอย่าให้แบตมันนั่นมากเพราะว่าถ้ามันขยับไปขยับมาเดี๋ยวมันจะขาด แพรตัวนี้จะขาดนะครับ จากนั้นวิธีใส่นะครับใส่จากด้านล่างก่อนนะครับตูดชาร์จก่อนนะครับ สอดลงไปก่อนแล้วก็กด นะครับ ด้านบนลงเลยนะครับ ตอนสองก็ใส่ชาร์จ memory ครับ แล้วก็ชาร์จซิมนะครับ
ไม่เคยเงียบหรอก เสียงมันดัง
เสร็จแล้วนะครับขันน็อตเลย ขันน็อตให้ครบเลยนะครับขันน็อตให้ครบจากนั้นนะครับ ถ้าคิดว่าแบตดีนะครับไม่ต้องลองนะครับ ใส่ได้เลย
ถ้าคิดว่าดีนะ รู้ได้ไงมันดีไม่ดี
ครับผม จากนั้นก็
ต้องการเงิน
ก่อนที่เราจะลงทากาวนะครับ ทากาวให้เรานะครับ
กลัวรถเข้าคงได้500
กดแพจอลงไปก่อนนะ
รถยังเก่า
กดแพจอลงไปปุ๊บนะครับให้เรามากดเปิดเครื่องลองก่อน
ขับสกูปปี้อยู่เลย
เนี่ย ต้องหาแบตดีๆมาใส่นะครับรุ่นนี้เพราะว่าถ้าไม่ดีนะครับเครื่องจะรีสตาร์ทนะครับ
อ่ะควบเลยเหรอหนูถอนหายใจเลยไป ที่เกินมาใช่ไหม
เรียบร้อยนะครับ การเปลี่ยนแบตนะฮะ โอเคนะครับจากนั้นเราก็มาลงกาวกันเลยนะครับลงกาวกันต่อเลยนะฮะ
ขอโทษนะพี่
เวลาปิดให้เราสังเกตไฟตรงข้างล่างนะครับให้ไฟข้างล่างดับเราถึงจะได้ถอดจอออกมานะครับเพื่อจะใส่เข้าไปติดกาวนะครับสังเกตก่อนนะครับอย่าเพิ่งดึงออกนะครับ
เกินผมบ้างเหรอ มีเงินในบัญชีสัก5,000ไหม
โอเคนะครับ
ไม่ทันแล้วใหม่ทำไมบอกช้า
พอไหม
ก็มา
ไม่พอเลย
ถอดออกนะครับ
มีเท่าไหร่
แล้วโอนมาไหน
เอาแพจอก่อนนะครับ พอแพจอออกนะครับให้เราลงกาวเหมือนเดิมนะ
ไม่พอใช่ไหม
อืม
ก็ใส่ได้เลยนะฮะ ใส่ตามขอบเลยนะครับ ใส่น็อตให้ครบนะครับ จากนั้นลงจอเลยนะ เหมือนเดิมนะครับวางลงแล้วก็ ให้เราทำการล็อกนะครับในส่วนของจอนะครับไม่ต้องกดแรงมากนะครับให้พอตึงๆมือพอนะฮะ3ล็อกนะครับ
เฮียมีรหัสไหม แล้วอาการคืออะไรจอแตกเหรอ
จากนั้นก็เรียบร้อย
ไม่มันจอมันขึ้นปกติแล้วก็เล่นได้ปกติเลย อ้าว มีแต่สวิตช์ข้างๆที่ไม่ดี
โอเคนะครับเรียบร้อยครับขอบคุณครับ